อ่าอ่าอ่าแล้วพี่เลิฟล่ะคะกับพี่มิวยังไง รีวิวหน่อย
รีวิวเหรอ จริงๆอ่ะเลิฟชอบฟ้ารักพ่อมาก พอต้องบอกเลยว่า blocking มันเยอะ แล้วแบบพวกเราทั้งสิบคนอะแบบ คือตั้งใจซ้อมกันมากจริงๆ การเปลี่ยน blocking การอะไรเงี้ย คือต้องบอกว่าทุกคนแบบใหม่มากๆกับการเปลี่ยน blocking เหมือน girl group อะไรเงี้ย แต่ว่าแบบทุกคนทำออกมาได้ดีมากจริงๆ เราก็ได้เห็นถึงมิตรภาพดีๆ ของทุกคนที่แบบช่วยเหลือกัน เวลาแบบใครไปผิดบล็อกอะไรเงี้ยก็ช่วยเตือนกัน ก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสร่วมงานแบบนี้ เป็นอะไรใหม่ๆ ที่นอกเหนือจากงานแสดงที่เราทำกันอยู่ ก็อยากให้มีทุกปีไหมคะ เรารู้สึกว่าพลังของพวกเรามันแบบเยอะมากจริงๆ พวกเราตั้งใจมากๆ ทุ่มเทมากๆ คือเรารู้ว่าแบบทุกๆคนตั้งใจมาหาพวกเราจริงๆอะไรเงี้ย เราก็ตั้งใจทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุด เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ภูมิใจ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอกับพวกเรา แล้วก็อยากให้เป็นความทรงจำดีๆ ในหัวใจของทุกคนค่ะ ก็รู้สึกว่าค่ะ ก็ยังไงฝากพวกเราทั้งสิบคนด้วยนะคะ อ่ะ เหลือคุณคนสุดท้ายแล้ว
พูดไปหมดแล้วอะก็ชอบทุกโชว์ค่ะ ตอนที่ซ้อมก็นั่งดู ชอบมากๆเห็นความตั้งใจของทุกๆคนเลย และดีใจที่ได้แบบมาทำอะไรสนุกๆกับทุกคน ขอบคุณพี่ๆทีมงานที่แบบคอย support พวกเรา ขอบคุณแฟนๆทุกคน ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจพวกเรามาตลอด ดีใจที่ได้ทำอะไรใหม่ๆกับเพื่อนๆพี่ๆด้วยค่ะ ทุกคนก็แบบไม่มีเวลาแต่ก็พยายามทุ่มเทกับสิ่งนี้มากๆ ชอบมากนะคะ
แต่ว่า
ประโยคสุดท้ายคือบอกใครคะ
ชอบโชว์มากๆนะคะ
ได้ดูหรือเปล่า Baby Three อ่ะ
ดูสิอ่ะ
เออดู
ได้ดูน้ำตาลเปล่า
เรา อยากจะเห็นนะอยากเห็นอยากเห็น เห็นไม่ชัดเลยอ่ะ
อย่างนี้ต้อง
โห เมื่อวานอุตส่าห์รอดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผิด
จังหวะมันแปลก
Baby Three ละผิด Baby Three ละ
ทำไมมัน เริ่ม confirm วะพี่
มันไม่ใช่ Baby Three นะ
เริ่มไม่ใช่ Baby Three ละ
เฮ้ยเราว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ๆ
อาจจะเป็นเบอร์ Baby Three เวอร์ชันสามช่า
สำหรับพี่น้ำตาลโดยเฉพาะ เลย อ่า
อ่ะปีหน้าไม่รู้
อ่า เอ้ย น่าสนใจนะ น่าสนใจนะ มาดูไหมคะ ปีหน้าพี่น้ำตาล Baby Three
Baby Three พี่อาจจะสั้นกว่านี้นิดนึง
ว้า
มัน baby ไง
Baby จริง
ใครอยากจะมา baby เอาไหมเซ็ตกุหลาบ baby เลย
ๆอ่า
มาเป็นสามช่า
อยากดูเซตกุหลาบ
ไม่เพราะว่าเรามัน
Baby Three ขอส่งเสียงหน่อยค่ะ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ teaser นิดหนึ่งเผื่อแบบคนตัดสินใจ
แป๊บหนึ่งกุหลาบละเด้อของจริงอะนะกุหลาบละเด้อพอเหอะ
หลาบจำเลย
พอเหอะ
โอเค โอเค ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว อยาก อยากจะให้ทุกคนพูดขอบคุณในทีละคนค่ะ เริ่มจาก น้องเล็กไหมน้องเล็ก
เอ้ยไม่เล็กที่สุด
อ่า ไม่เล็กที่สุดอ่าอ่าอ่า
โอเค โอเค ก็จริงๆมีคนที่อยากขอบคุณเยอะมากๆเลย อยากขอบคุณทั้งคุณครู ทั้งครูสอนร้อง ครูสอนเต้นนะคะ เอ้ยหันไปมองหน้าครูที่ยืนอยู่ตรงนู้นแล้วรู้สึกแบบว้า
อุ้ยอย่ามองดิจะร้องไห้
ขอบคุณคุณครูนะคะ ทุกทุกท่านเลยที่ทำให้โชว์นี้ออกมาดีแล้วก็มีคุณครูนั่งอยู่ข้างหลังด้วยที่สอนพวกเรานะคะ ขอบคุณพี่แดนเซอร์ทุกๆคนที่ทำให้โชว์นี้มันแบบ perfect มากๆ แล้วก็แน่นอนว่าต้องขอบคุณทีมเบื้องหลังทุกทีมเลยคือทุกคนตั้งใจให้โชว์นี้มันออกมาเป็นโชว์ที่ดีมากๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยที่เอ้ยพี่ฟิล์มอย่ามองหน้าหนูอย่างนั้น
ไม่รู้เก่งไง
ที่ที่ได้มาร่วมงานกันนะคะ หนูดีใจมากเลยที่ได้ทำงานกับทุกคน เห็นความตั้งใจของทุกคนแล้วรู้สึกว่าแบบ อืม ดีใจจังเลยที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของวันนี้ ดีใจมากๆเลย แล้วก็อยากขอบคุณพี่จูนด้วย ที่ พี่จูนไม่เคยเกี่ยงการซ้อมเลย แบบว่าเวลาเรียกว่าแบบเอ้ยพี่จูนมามาซ้อมกับหนูหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่จูนจะแบบได้ได้ไปเลยถึงแม้ว่า เราทั้งคู่จะแบบไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็แบบเหนื่อยกันมากๆ แต่ว่าก็ยังแบบผ่านไปได้ด้วยกันจนโชว์วันนี้มันมาถึงแล้วก็ได้ทำมันอย่างสำเร็จแล้ว ก็ดีใจนะคะที่มีโอกาสได้โชว์ให้ทุกคนดูแล้วก็หวังว่าวันนี้จะเป็นคืนที่น่าจดจำของทุกคนนะคะ ไว้เรามาสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันอีกนะคะ
ก็อยากขอบคุณทุกๆคนก่อนเลยนะคะ เบื้องหลังทุกคนแบบทุกคนที่เกี่ยวข้องเลย มันจูจะประสบความสำเร็จไม่ได้ ถ้าไม่มีทุกคนคอย support ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม พี่ๆทีมงานเบื้องหลังดูแลจูเป็นอย่างดี ช่วยจูทุกอย่างทำให้รู้สึกว่าการขึ้นแฟนเพลงครั้งเนี้ยไม่ยากอย่างที่คิด ขอบคุณมิวนิกที่เป็น partner ที่ดีมาก มิวนิกเป็นคนแบบคอยให้กำลังใจจูตลอด น้องจะเก่งกว่าจูนเรื่องการร้องการเต้น จูนแบบใหม่มากๆเลยเรื่องนี้ แต่ทุกครั้งที่แบบจูนรู้สึกว่าจูกลัวว่าจูจะทำไม่ได้อะจูคุยกับมิวนิก มิวนิกจะพูดแค่ประโยคว่าพี่หนูก็เคยเป็นแบบพี่มาก่อน หรือไม่ก็เป็นประโยคว่าสิ่งที่พี่ทำอะมันดีมากแล้ว มัน มัน มันเก่งแล้ว ถ้าเทียบกับระยะเวลาแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจที่จะซ้อมต่อไป แล้วน้องก็ไม่เคยบ่ายเบี่ยงที่จะต้องซ้อมหลายๆครั้ง เพราะว่าจูจำท่าไม่ได้สักทีอย่างเงี้ย น้องก็แบบจะซ้อมอีกกี่รอบน้องก็ น้องก็ น้องก็ช่วย ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ขอบคุณตัวเองที่กล้าเปิดโอกาสทำอะไรใหม่ๆ นอกจากการแสดงที่ทำมาตลอด ใช่ ก็รู้สึกว่าได้ค้นพบหลายอย่างที่ ที่เรารู้สึกว่าเราชอบ และเราก็น่าจะทำได้ดีประมาณนึง แล้วทุกคนก็ได้เห็นศักยภาพของเรามากขึ้นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาอยู่ด้วยกันวันนี้ รวมถึงคนเมื่อวานด้วย ถ้าครั้งหน้า ถ้าครั้งหน้ามีโอกาสได้ขึ้นแฟนเฟสหรือคอนเสิร์ตอีก มาดูจูนกันอีกเยอะๆนะคะ
เป็น part ที่ไม่ชอบที่สุด หนูพูดกันเลยหนู
เอาจริงๆหนูตื่นเต้นมากตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าจะได้มาขึ้นคอนเสิร์ต ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยค่ะที่แบบที่ให้โอกาสหนู มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับตัวหนูมากๆที่ผ่านมาหนูแบบว่าแสดงมาตลอดไม่เคยเรียนร้องไม่เคยเรียนเต้นเลย เราไม่เคยแบบมั่นใจในตัวเองเลยใน part นี้เพราะคิดว่าคงทำไม่ได้แน่ๆดีใจที่แบบว่าที่ทุกคนชอบนะคะวันนี้แบบดีใจมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนก็เหนื่อยมากๆอดหลับอดนอนเพื่อแบบคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะเลยค่ะก็และที่สำคัญหนูขอบคุณพี่ที่เชื่อในตัวหนูในวันที่หนูไม่เชื่อในตัวเองเราสองคนตั้งใจมากๆแล้วก็พยายามมากๆเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราด้วยตั้งแต่วันที่เราเลือกเพลงกันวันที่เราแบบมาซ้อมด้วยกันเราเราคุยกันตลอดว่าเราจะทำกันได้ไหมในวันนี้เราทำกันได้แล้วนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะหวังว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไปนะคะถ้ามีอีกก็มาดูหนูแล้วก็ทุกๆคนกันใหม่นะ
วันนี้ตั้งใจจะไม่ร้อง เพราะฉะนั้นขออนุญาตอ่านโพย เพราะว่าถ้าพูดจากความรู้สึกอะร้อง
พกโพยมาด้วยอ่ะ
พกโพยเลย
อุ้ย
พกโพยด้วยเหรอ
คือ คืออยากขอบคุณให้ทุกคนรู้เรื่องจริงๆอะคือไม่อยากร้องไห้อะ
พกโพยมาด้วยเหรอเนี่ย พกโพยมาด้วยเหรอเนี่ยอ่าใช่ไหมพกโพยมาด้วย
พี่ผมเองครับ วันนี้จะไม่หรอคืออยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะสำหรับรอยยิ้มแล้วก็ เสียงหัวเราะเสียงเชียร์เสียงกรี๊ดมันทำให้แบบโชว์ของเราทุกคนเลยมันมันสมบูรณ์แบบ เพราะว่าถ้ามันมีแค่เรา มันก็คงไม่สมบูรณ์แบบขนาดนี้
เอ็นดูอ่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่นะคะที่ให้โอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้ค่ะ เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่อยากจะทำอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้มีโอกาส ขอบคุณที่ให้หนูได้มี skill ติดตัวเพิ่มขึ้น เพื่อใช้งานในอนาคตใช้งานได้นะคะ แล้วก็เออขอบคุณพี่ๆทีมงานค่ะแดนเซอร์ choreograph ครูหรือทุกๆฝ่ายเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการร้องการเต้นเป็นของหนูในครั้งนี้ที่แบบผลักดันจนหนูมีวันนี้ได้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ครอบครัวที่มา support นะคะพ่อแม่ที่มาช่วยขายของหรือว่าครอบเพื่อนๆที่มานั่งดูพี่ๆที่มานั่งดู คงไม่คิดว่าหนูจะเต้นเป็นใช่ไหมคะ <laughs> เออขอบคุณน้องมิม ที่เป็น partner อย่างใจเย็น <laughs> ในห้องซ้อมหรืออะไรก็แล้วแต่คอยเรียนรู้คอยเติบโตไปด้วยกัน ขอบคุณมากๆเออขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ดีใจที่ <laughs> ดีใจที่ได้ร่วมโชว์กับทุกคนที่มากความสามารถมากประสบการณ์ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีก แล้วก็ถ้าพี่ๆดังเปรี้ยงๆไปมากก็วิวอยู่ตรงนี้ค่ะ